สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 29 นะครับ กรกฎาคมปี 67 วันนี้จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับ ให้ FC ที่เป็นคอตำลาวนะครับเนาะ ลาวพัฒนา วันที่ 29 กรกฎาคมปี 67 วันนี้วันที่ 1 นะครับเนาะ เอ้ย วันนี้วันจันทร์นะครับเนาะ วันจันทร์มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ ก็ลงแนวทางให้ FC เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ หลังจากลงแนวทางของ <coughs> ฮานอยให้คอฮานอยไปแล้ว ทีนี้ก็เป็นของคอตำลาวนะครับเนาะ ก็เป็นคอไหนก็เลือกเอานะครับเนาะ เลือกเอาได้เลย คอฮานอย คอตำลาว คอรัฐบาลก็ว่ากันไปนะครับเนาะ ส่วนบ่าวสารคามได้หมดทุกอย่างนะครับเนาะ บ่าวสารคามคนชอบตัวเลขนะครับเนาะ คนชอบตัวเลข คนชอบลงทุนนะครับเนาะ ชอบทำมาหากินนะครับเนาะ เอาทุกช่องทางนะครับเนาะ แล้วแต่โชคนะครับเนาะ มีโชคก็ดีไป วันนี้ไม่มีโชควันหน้าก็ว่ากันใหม่เหมือนเดิม สำหรับคนชอบแนวทางนะครับเนาะ ลาวพัฒนารอบ 2 ทุ่มนะครับเนาะ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งรู้เรื่องนะครับเนาะ ออกหมู่ออกจ่าประมาณนี้ ก็วันนี้ก็มาอัดคลิปสดเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาให้อาหารปลาเหมือนเดิม กลับบ้านต่างจังหวัดนะครับเนาะ ให้อาหารปลา ทุกวันนี้สวนสาธารณะแทบทุกที่นะครับเนาะ ส่วนใหญ่จะมีปลานะครับเนาะ มีปลามาปล่อย เยอะนะครับเนาะ เยอะ เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ดีนะครับเนาะ มาปลามาปล่อย เพราะว่าเวลายุงวางไข่มาก็ปลาจะได้กินนะครับเนาะ ยุงจะได้ไม่ไปเพาะพันธุ์มาก ประมาณนี้นะครับเนาะ ปลาก็เจริญเติบโต แต่ก็จับกินไม่ได้นะครับเนาะ จับกินไม่ได้ เพราะว่าสถานที่สาธารณะ ก็ให้อาหารปลานะครับเนาะ เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่ง ให้เขาอิ่มท้องนะครับเนาะ ก็ต่อชีวิตเขาให้ยืนยาว ก็เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่ง ทำบุญก็มีหลายรูปแบบนะครับเนาะ แล้วแต่สะดวกนะครับเนาะ สะดวกใคร ต่างคนต่างสะดวกนะครับเนาะ ก็จัดไปครับเนาะ ไม่ว่ากัน ว่ากันไม่ได้นะครับเนาะ เรื่องพวกนี้ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับ ก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ พาน้องนนท์มาทำธุระก็ก่อนกลับบ้านเนาะ ทำธุระที่อำเภอนะครับเนาะ แล้วก็ก่อนกลับบ้านก็ไปให้อาหารปลา ก่อนอื่นดูผลเมื่อวันที่ผ่านมานะครับเนาะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ของงวดวันที่ 26 นะครับเนาะ เลขแนวทางเลข 6 ตัวนะครับ ลาวพัฒนา 975048 นะครับ 975048 สองตัวล่างคือ 50 นะครับ แต่บางที่ 97 นะครับเนาะ แล้วแต่ที่นะครับเนาะ แต่ละที่ไม่เหมือนกัน 50 48 นะครับ 50 เป็น 2 ตัวล่างนะครับ 2 ตัวบนก็เป็น 48 ถ้า 3 ตัวบนก็ 048 นะครับ ทางลาวพัฒนางวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ศุกร์ที่ผ่านมา 50 บ่าวสารคามก็ได้ตัวกลับนะครับเนาะ บ่าวสารคามให้เด่น 0 เด่น 9 นะครับ ก็เข้าตัวเด่นเลยครับเนาะ 0 จับคู่ให้ 05 ในทางเข้าออก 50 ก็ได้ตัวกลับนะครับ จะเป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ตัวเน้นเลย ลงไปที่ล่างนะครับเนาะ เข้าล่าง แต่บางที่เอา 97 นะครับ แต่ถ้าใครที่ไหนเอา 97 ก็จะได้ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะ 97 เคยมี FC ทักมาว่า ถ้าจำไม่ผิดอุดร อุบลอะไรสักอย่างนะครับเนาะ เขาบอกเอา 2 ตัวหน้านะครับเนาะ คือ 97 ก็แสดงว่างวดที่ผ่านมาใครตามมาทางบ่าวสารคามก็ได้ทั้ง 2 อย่างครับเนาะ เขตไหนเอา 50 05 ก็ได้ตัวเน้นเลย ถ้าเขตไหนเอา 97 ก็จะได้ตรงๆ เลยครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ แต่เขตบ่าวสารคามเอา 05 50 เป็นตัวล่างนะครับเนาะ บนก็ 48 ถ้า 49 เราเต็มๆ นะครับเนาะ ถ้า 49 ทั้งบนทั้งล่างแน่นอนเลย ถ้า 49 แต่พี่เขาเป็น 48 นะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ไม่เป็นไร ก็ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับเนาะ ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน เข้าตัวเน้นเลย ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครตาม ใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครไม่ตาม ก็วันนี้ก็มีแนวทางลงให้เหมือนเดิมนะครับ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ แนวทางของงวดวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 67 นะครับเนาะ วันนี้วันจันทร์นะครับเนาะ ใครชอบก็จัดไป ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม วันนี้เด่น 3 เด่น 4 นะครับ ใครชอบก็จัดไปนะครับเนาะ ถ้าคนสะดวกจดไว้นะครับเนาะ ถ้าจดไม่ทันเวลาผมขึ้นโพยให้นะครับเนาะ ผมก็แจ้งประจำนะครับเนาะ ว่าผมขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปแล้วก็จดได้เลยนะครับ สำหรับคนที่สะดวกจด ส่วนคนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ แต่แนะนำให้คนที่สะดวกจดนะครับ ขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปจดได้เลย เพราะว่าถ้าไม่กดหยุดคลิปมันจะไหลไปเรื่อยนะครับเนาะ จดไม่ทัน ใครจดเร็วก็ดีไปนะครับเนาะ ไม่ว่ากัน ถ้าตัวไหนพูดไปผิดนะครับเนาะ เอาตัวเลขในโพยเป็นหลักเลยนะครับ บางทีตาเห็นอย่างหนึ่ง ปากพูดอย่างหนึ่งครับเนาะ บางทีรีบมั่งอะไรมั่ง ตากับปากทำงานไม่สัมพันธ์กันนะครับเนาะ บางทีเอาตัวเลขในโพยเป็นหลักเลยนะครับ เป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับเนาะ วันนี้เด่น 3 เด่น 4 นะครับ ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม จับคู่นะครับ 30 31 38 39 40 41 48 49 ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น 3 เด่น 4 จับคู่ 30 31 38 39 40 41 48 49 นะครับ ก็ตัวเน้นนะครับ วันนี้เน้น 30 39 49 48 เป็นตัวงวดที่แล้วนะครับเนาะ 48 ออกบนนะครับ วันนี้มีมาเหมือนเดิมนะครับเนาะ จะเป็นยังไง เพราะมันเคยมีนะครับเนาะ ออกตามหลังมา 43 ออก 2 งวดก็มีนะครับ 50 ออก 2 งวดก็มี ลาวมาแปลกๆ นะครับเนาะ ต้องจับทางให้ได้ หวังว่าจับดักทางถูกนะครับเนาะ วันนี้ 8 คู่เน้นที่ 30 39 49 นะครับ 30 39 49 ดูที่จะดักทางถูกไหม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็ชุด 3 ตัวมีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม ก็มี 130 139 1 ไม่ใช่นะว่า 249 นะครับ แล้วก็ 240 ทวนอีกครั้งนะครับ ชุด 3 ตัว 130 139 249 240 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 130 139 แล้วก็ 249 นะครับ เน้นให้ 3 ชุด ก็ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ ทั้งชุด 2 ตัวแล้วก็ชุด 3 ตัวนะครับ จัดไปนะครับเนาะ ใครชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับเนาะ ใครชอบชุด 2 ตัว 3 ตัวก็ว่าไปนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ คนงบน้อยก็เหมือนเดิม ตัวเน้นที่เน้นให้นะครับเนาะ เผื่อฟลุกเข้า งวดที่แล้วก็ได้เต็มๆ นะครับเนาะ 5005 ใครตามงวดที่แล้ว วันนี้ก็ตัวเน้นก็ 30 39 49 นะครับ 30 39 49 เน้นให้ 3 คู่ ดูซิตัวเน้นจะทำงานไหม ก็มีงบก็อยากให้จัดทุกตัวนะครับเนาะ มีงบจัดให้ทุกตัว ก็มี FC ให้แนวทางบ่าวสารคามมางวดแรกครับเนาะ งวดที่แล้ว เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ งวดที่แล้ว FC ให้มา งวดนี้ให้มาแล้วนะครับเนาะ ให้มาแล้ว ถ้างวดนี้เข้าอีกนะครับเนาะ จะขอมาลงให้ FC ทางช่องนะครับเนาะ แกจะให้ไหม ก็ประมาณนี้ งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะ งวดที่แล้ว มี 11 คู่นะครับเนาะ 11 คู่ วันนี้ก็ให้มาแล้ว ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ทุกคนเฮงๆ รวยๆ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ